สวัสดีวันพุธนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาดู เรื่องเล่าเช้านี้ จริงๆแล้วดีใจนะที่คุณสรยุทธ์ได้กลับมาเป็นพิธีกรแล้วนะ ทำให้รำลึกนะครับสมัยที่เรา ยังหนุ่มๆอยู่นะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องฟังพี่ยุทธนะ ดีใจที่ได้ยินเสียงพี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับ ข่าวดังของวันนี้คือเรื่อง การบริหารห่วยแตก การฉีดวัคซีนที่ สถานีบางซื่อใช่ไหมนิก บางซื่อใช่ไหม มันซื่อกันจริงๆเลยนะ คนไปรอกันเป็นพัน เป็นหมื่น ตกลงจะไปฉีดวัคซีนเนี่ย น่าจะไปติดโควิดกัน การจัดการการบริหารมันแย่จริง คนก็โทษ ผู้ว่ากทมอัศวิน ทำไมบริหารได้ห่วยขนาดนี้แย่ยาไม่มีคนไปแล้วก็ฉีดไม่ได้ อัศวินก็โยนกลับเลย ก็เพราะหมอโอภาสเนี่ย นะหมอโอภาส นะที่ดูแล DDC ของเราอะนะ กรมโรคระบาดอะ หมอโอภาสก็ออก กลับมายันไม่ใช่ความผิดของผม ผมให้วัคซีนคุณไปแล้ว พวกคุณบริหารไม่เป็นเอง ทะเลาะกันเด็กสองคนนี้ คนไทยก็ยังตายอยู่ดี คนไทยก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอยู่ดี แต่ผู้ว่ากทม กับ หมอที่ประเทศไทยไว้ใจให้ดูแลโรคระบาดให้เรา หมอโอภาส ก็ออกมากัดกันมันเด็กอายุ4 ขวบ 5 ขวบแย่งของเล่นกัน บางทีผมเห็นใจ ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะ เพราะตามรายงานข่าวเนี่ย อัศวินเนี่ยท้าหมอโอภาสเลย คุณไม่เป็นลูกผู้ชาย จนนายกต้องบอกว่าเฮ้ยยุติกันนะเราไม่ได้มาทะเลาะกัน คำนี้ไหม บอกกันมาที่ก็เห็นใจนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกันนะที่มี คนที่มาช่วยเขาบริหาร เรื่องที่ทำให้คนตายอ่ะ แย่ได้ขนาดนี้ จริงๆแล้วน้อยครั้งนะ ที่ผมจะ เข้าข้างคุณอัศวินนะผมก็บอกตลอดเวลาว่าเขาเป็นผู้ว่ากทมที่ไม่น่าจะเหมาะที่สุดในประวัติศาสตร์ของผู้ว่ากทมเลยนะ แต่สำหรับเรื่องนี้ผมเห็นด้วย เพราะผมเองก็เคยมีปัญหากับหมอโอภาสแล้วผมก็เป็นคนที่ พูดไม่จะพูดยังไงแล้ว ว่าหมอโอภาสเนี่ยคือเป็นปัญหา ที่ทำให้คนไทยเนี่ย เจ็บ ไม่สบาย วัคซีนไม่พอแล้วก็ตาย เขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยนะ อาจจะจำได้นะครับผมกับหมอโอภาสก็เคยมีปัญหากันนะ ที่ตอนนั้นผม น่าจะเป็นคนไทยคนแรกเลยนะ ที่บินไปจากเมืองไทย แล้วก็ไปฉีดยาไฟเซอร์ที่อเมริกา แล้วผมก็เพียงรายงานกลับมาแค่นั้นเองอ่ะบอกว่าเออนะ อเมริกาเขาฉีดให้ฟรีนะดีอย่างงู้นดีอย่างนี้นะ แล้วก็มีไอ้หมอคนเนี้ยนะหมอโอภาสเนี่ยออกบอกไม่จริง นะใช้ logic กันหน่อยอเมริกาฉีดฟรีให้ทำไม นะอย่างงู้นอย่างนี้ มาบอกผมโกหก ผมก็เลยอัดกลับเลย แล้วก็ยังมาไม่พออีกนะหมอโอภาสเนี่ย ยังมาบอกว่าผมไม่ได้ อะไรนะ รับเชิญไปฉีดSINOVACจริงตอนนั้นเพื่อจะไปทำข่าวให้กระทรวงสาธารณสุข คือหาทุกวิธีทางที่จะแก้ตัว ว่าตัวเองอะเซอร์ นะไม่ตามข่าวเป็นหมอกบในกะลา จนวันนี้คิดดูสิคนกำลังจะตายกันทั่วเมืองเนี่ย ตัวเองยังออกมาทะเลาะกับผู้ว่าอัศวินอ่ะ คือผมไม่เข้าใจคนพวกนี้ไง คนมันตายอยู่อ่ะ หมอโอภาสเป็นหมอ นะผมเชื่อว่าคุณเป็นหมอเพราะคุณอยากช่วยให้ชีวิตคนไม่ตายนะ แต่ตอนนี้คุณแก้ตัว เพราะอะไรเพราะคุณไม่มี คุณสมบัติดีพอที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ นะผมพูดไม่รู้จะพูดไงแล้วว่าท่านนายกครับ ท่านต้องเปลี่ยนตัวเล่น คนนี้ดูแลเรื่องนี้มาปีครึ่งแล้วมีอะไรที่ดีบ้างไหมจนวันเนี้ย คนของในพรรคท่านเองอ่ะคือคุณอัศวินเนี่ย ก็มีปัญหากับเขาแล้วอ่ะ เขามีเสน่ห์อะไรเหรอหมอโอภาสเนี่ย ที่ทำให้ความไม่เก่งของเขา ทำให้ความเซ่อของเขา ทำให้ความดื้อของเขาเนี่ย ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดูแล ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศชาติ แล้วก็ดูแลด้วยห่วยแล้วคนตาย โอเคก็เรื่องหนึ่งนะ แต่ก็ฝากกันนะครับ ผู้ว่าอัศวินนะคนในกระทรวงสาธารณสุข หมอโอภาสนะ พวกคุณกัดกันเนี่ย นะ แย่งขนมกันเนี่ย โทษกันไปโทษกันมาเนี่ย คนที่ตายคือ คนไทยนะ คนที่จะไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยกับเขาเนี่ยก็คือลูกๆนะ หลานๆป้าๆนะคนตายเพราะ พวกคุณ บริหารไม่เป็นเอาให้ชัดเจน สักที ไม่มีเหตุผลอื่นไม่ต้องอ้างอย่างอื่นเลยนะ วันนี้ท่านนายกนะครับก็ออกมาฟังในข่าวนะวันนี้ฟังในข่าวเลยนะ ที่บอกว่าจะมีกฎหมายฉุกเฉิน ต่อต้าน fake news ใครพูดอะไรขึ้นมา ที่เป็น fake news หรือจริงแล้ว fake news จอมขวัญเขาถามนะ ท่านรัฐมนตรี DE นะ ว่าท่าน พิจารณายังไงว่าอะไรเป็น fake news ท่านก็ไม่ได้ตอบนะผมจะตอบแทนเลยนะครับจอมขวัญ fake news คือข่าวอะไรก็ได้ที่คนไทยพูดไปแล้วเราไม่เข้าหู รัฐบาลนี้ ง่ายดีไหม อะไรที่ไม่เข้าหูเขาคิดว่าไม่ สนับสนุนเขาเนี่ยเขาก็จะพิจารณาเป็น fake news ทันทีเลย นะเพราะตอนนี้ข่าวจริงเนี่ย ก็อาจจะเป็น fake news ได้แล้วนะ หรืออาจจะผิดก็ได้ แต่ว่าอดถามไม่ได้ครับท่านนายก งั้นการที่รัฐบาลยังออกมาบอกว่า มียาวัคซีนพอบริหารกันอย่างดี เผยแพร่ไปทั่วถึง ไม่มีปัญหากับการจอง หรือ ภายใน120วันประเทศจะเปิดเนี่ย นับว่าพวกนี้เป็น fake news ไหมครับ แล้วคนที่พูดออกมาเนี่ยควรจะโดนลงโทษและจับไหม หรือ fake news ใหญ่ที่สุดคืออะไร โควิด -19 ระบาด เพราะคนไทย ไม่มีวินัยไม่ทำตามกฎ เพราะอันเนี้ย fake news ที่สุดนะ เพราะ ข่าวที่แท้จริงคืออะไร เพราะบริหารกันไม่ดีแล้ววันนี้ก็เห็นแล้วว่าบริหารกันห่วยซะจน ผู้ว่ากทบ. กับหมอใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องดูแลเรื่องนี้ให้กับประชาชนเลยออกมากัดกันออกมาเกี่ยงกันออกมาด่ากัน ออกมาทะเลาะกัน ท่านนายกครับ ไปเอาไม้เรียวนะ ตีตูดทั้งสองคนที่ไหนได้ไหม ตีตูดทั้งสองคนที่ไหนได้ไหม นะ ทุเรศ พูดได้คำเดียว แย่มาก อ่ะ ตอนนี้กดแชร์กันได้แล้วนะ เพราะผมจะมา เปิดข่าวอะไรให้ฟัง ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะ แต่เป็นสิ่งที่ผม ได้ ติดต่อ ได้คุยเอง แล้วคุยกับคนที่เขาตัดสินใจเรื่องยาเมอร์โดนาเลย จะมาเล่าให้ฟัง ผมมีเพื่อนอยู่ที่อเมริกานะครับผู้ชายคนนี้เป็น ผู้ที่ เป็นล็อบบี้อิสที่เก่งมากคนหนึ่งในอเมริกา ผมก็ถามเขาเรื่องยาเมอร์โดนาหรือยาไฟเซอร์เนี่ย เขาก็เลยไปหาเบอร์ให้ผมได้ ให้ผมโทรไปติดต่อกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยาเนี่ย Finally เมื่อวานหลังจากพยายามมา2 อาทิตย์แล้วเนี่ยผมก็ติดต่อได้ที่สิงคโปร์ ผู้ชายคนนี้นิสัยดีมากนะเขาบอกเขาเคยอยู่เมืองไทยมา16 ปีเลยนะ แล้วเพิ่งถูกย้ายไปอยู่สิงคโปร์งั้นเขารักเมืองไทยมาก ข่าวดีของแล้วกันเขาก็ยืนยัน ว่าเมื่อวานเนี้ย ทางเมอร์โดนาเนี่ย ได้เซ็นสัญญากับทางองค์การเภสัชแล้ว แล้วเมอร์โดนาก็จะมาถึงเมืองไทยเดือนตุลาไม่มีเร็วกว่านั้นครับเดือนตุลาจะมาถึง แล้วก็ทุกเดือนก็จะส่งมาเป็นหลอดๆจนกว่าเดือน มิถุนาปีหน้า งั้นเราให้สบายใจอย่าง จากคนที่เขาดูแลเรื่องนี้เลย เมอร์โดนาจะมาเมืองไทยแน่ เริ่มเดือนตุลานี้ ผมถามว่ามาเท่าไหร่ อันนี้เขายังไม่ตอบนะแต่เขาบอกมาทุกเดือนไปถึงมิถุนา ผมก็ถามว่างั้นขอสั่งอีกได้ไหม ถ้ามีโรงพยาบาลเอกชนอื่นอยากสั่ง อันนี้ข่าวร้ายหน่อยนะครับ คำตอบของสุภาพบุรุษคนนี้ก็คือ เมอร์โดนาสำหรับปี 2021 ไม่มีเหลือแล้ว ไม่มีเหลือแล้ว เร็วสุดที่จะสั่งรอบหน้าได้เนี่ย คือต้องไป Q3 หรือ Q4 ปีหน้าเลย Q3 หรือ Q4 ปีหน้าเลย บอกว้าวทำไมต้องรอนานขนาดนั้นน่ะ บอกก็ประเทศอื่นเขาจองหมดแล้วอะนะไอการที่ตัดหลอดมาให้กับทางประเทศไทยได้เดือนตุลาเนี่ย ก็เป็นการที่ค้นคว้าหา จากเมอร์โดนาเนี่ยมาให้ประเทศไทยเนี่ยอย่างสูง แล้วเขาก็พูดเลยเพราะเขาเองเนี่ยรักเมืองไทยเขาเคยอยู่เมืองไทยมา16ปี นะผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะแต่อันนี้ก็เป็นวีรบุรุษคนหนึ่งที่รักประเทศไทยแล้วก็ช่วยประเทศไทยให้นำยาเมอร์โดนามาได้ นะงานนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับว่า ทางโรงพยาบาลเอกชนไทยได้ส่งเรื่องไปขอซื้อ ผู้ชายคนนี้ก็หามาให้ได้จะเริ่มส่งเดือนตุลานี้ แต่สิ่งที่น่าเศร้าคืออะไร ถ้าจะสั่งมากกว่าที่สั่งไปแล้วไม่มีจนกว่า Q3 เลย ผมก็เลยถามต่อ งั้นถ้าผมจะขอสั่งเลยล่ะ จองคิวไว้ก่อน ก็จองคิวได้ ก็จองคิวไว้เลยสำหรับ Q3 ปีหน้า พอผมพูดงี้ปุ๊บผมมานั่งคิดอ้าวแล้วถ้าเกิดโควิดมันจางไปล่ะ Q3 Q4 ปีหน้าแล้ว แล้วมีใครดันซื้อไป5 ล้าน 6 ล้านโดส จะมีปัญหาไหม อันนี้ข่าวร้ายหน่อยนะครับ จากปากของผู้ชายคนนี้เลยนะ ว่า Q3 Q4 ปีหน้าโควิดยังไม่จางเด็ดขาด เพราะถามว่าแล้วคุณมองจางกันเมื่อไหร่ล่ะ ฟังกันดีๆนะ จากคนที่ดูแลยาวัคซีน ชั้นหนึ่งของประเทศไทยของโลกอันหนึ่ง บอกว่า projection ของบริษัทยาทุกบริษัทยา คือโควิดน่าจะจางเนี่ย5 ปี 5 ปี 5 ปี นะครับ งั้นเขายังผลิตยาอย่างเต็มที่เต็มประตู ผมก็ได้โทรไปหาโรงพยาบาลที่ผมรู้จักในเมืองไทย บอกว่า นี่คือสิ่งที่ผมได้รับจากโมเดอร์นาถ้าคุณอยากสั่งก็เตรียมตัวสั่งเลย จองแถวเลย Q3 อย่าให้พลาดเหมือนรัฐบาลไทยที่ไม่เคยจองคิวอะไรเลย คุยกันไปคุยกันมาเราก็เริ่มมีการสัมผัสกันที่ดีนะผมก็ถามเขาว่าชีวิตกับเมืองไทยเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนี่คือวิธีคุยกับคนนะ คือพยายามทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราสนิทกับเขาเรา เอ็นดูเห็นใจเขา คุยไปคุยมาผมก็ถามเลยว่า แล้วมีวิธีไหนไหมถามจริงๆล่ะรู้ว่าอยู่ตอบมาแล้วนะว่าตอนนี้โมเดอร์นาไม่มียาแล้วเนี่ย อันนี้อยากให้แชร์กันจริงๆนะอันนี้สำคัญมากนะครับ เหมือนพี่ณวัฒน์มา10แชร์เลย10แชร์เลย10แชร์เลยทุกคน10แชร์เลย ไม่ได้ล้อเล่นพี่ณวัฒน์นะเห็นใจพี่ณวัฒน์ นะครับคงเครียดคงตึงนะ ก็พี่ณวัฒน์ช่วยดูแลสุขภาพหน่อยก็แล้วกันนะ แต่ก็ยังขอยืนยันนะครับพี่ณวัฒน์พยายามอย่าไปเชียร์ให้คนไม่ฉีดวัคซีนนะ ยังไงฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีดนะ กดแชร์กันหน่อย ผมก็เลยถามว่า ถ้าประเทศไทยอยากได้เมอร์โดนาวันนี้เลยมีไหม ก็ตัวเมอร์โดนาเองเนี่ยคือต้องเข้าใจนะครับบริษัทที่เขาทำงานให้เนี่ยเป็นตัวแทนของเมอร์โดนานะชื่อว่าซูลิก นะครับงั้นซูลิกเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะหายาให้กับประเทศไทยได้ต่อไปแล้วเพราะมันหมดแล้ว ผมก็ถามว่าแล้วถ้าติดต่อเมอร์โดนาตรงล่ะก็ไม่มีทางเหมือนกัน เพราะรัฐบาลอเมริกาเนี่ยรัฐบาลเดียวเนี่ยซื้อเมอร์โดนาเป็นร้อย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 ล้านโดสยุโรปอีกร้อยร้อยร้อยล้านโดส งั้นเขาไม่มีพอแล้วยาพวกนี้เขาทำสัญญากับรัฐบาลพวกนี้แล้วงั้นเขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปอยู่ดีๆยกเลิกสัญญาพวกนี้แล้วส่งมาให้กับประเทศไหนประเทศหนึ่ง งั้นคนที่คุณต้องติดต่อเนี่ยคือรัฐบาลอเมริกา ไม่ใช่เบอร์โดนาหรือไม่ใช่ซูลิก บอกว่าอ้าว แล้วยังไงล่ะแล้วเขาให้เลยนะบอกคุณทอมมิสเตอร์ทอม ใช้ความลับเลยนะตอนนี้เป็นความลับแล้วนะเพราะเขาบอกผมเขาพูดให้ทุกคนฟังนะ อเมริกาตอนนี้ทุกคิวเนี่ย ทิ้งยาโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์เนี่ย quarter ละ25ล้านโดส25ล้านโดส พวกเราทิ้งเพราะอะไร เพราะอเมริกาตอนนี้ไม่ฉีดกันแล้ว นะไม่ฉีดกันแล้วและยาพวกนี้มันมีอายุ งั้นทุกทีที่ยาใกล้หมดเนี่ยอเมริกาก็จะ หาประเทศบริจาค โดยที่เขาเนี่ยยืนยันนะ ว่าเขาเคยได้ติดต่อ กระทรวง ต่างประเทศไทย สถานทูตไทยในอเมริกา ว่าให้รีบ ไปติดต่อแล้วล็อบบี้ ว่าเวลาอเมริกาจะทิ้งยาเนี่ยให้ทำสองอย่างหนึ่งขอหรือขอซื้อ ต่อจาก ชาวอเมริกันที่เสียภาษี ก็ถามว่าจริงเหรอทำได้เหรอ มาเอาก็คราวที่แล้วที่ได้ 1.5 ล้านโดสไฟเซอร์มาไง เพราะเอาแต่คราวที่แล้วได้ 1.5 ล้านโดสไฟเซอร์มาตกลงใครติดต่อกันแน่ เขาบอกเลยนะ คุณมีสวสัญชาติไทยอ่ะเลือดไทยอ่ะคือ TammyDuckworth อ่ะสวของอิลลินอยอ่ะ คนคนนี้แหละมีบทบาทที่สุดเพราะเขาสนิทกับ นะไบเดนมาก เขาเนี่ยเป็นคนที่นำยามาให้เราเขารู้กัน แต่เขาจะติดต่อหรืออธิบายหรืออ้อนวอนให้กระทรวงต่างประเทศเราหรือสถานทูตเราที่อเมริกาทำยังไงก็ได้เนี่ยบอกไม่เคยได้ความสำเร็จเลย เขาใช้คำนี้เลยนะเหมือนกับไม่สนใจเลย เหมือนกับไม่ใช่งานฉันไม่สนใจ ท่านดอนอยู่ไหนครับ เขาพูดถูก มันเป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศ ของเราที่จะไปติดต่อกระทรวงต่างประเทศของอเมริกาเพื่อจะล็อบบี้ ที่จะนำยานี้มาให้คนไทยหรือหาวิธีอื่น แต่เป็นไงครับกระทรวงต่างประเทศเรา เฉยนิ่งปล่อยให้คนตาย ผมก็ถามว่า งั้นอยู่แนะนำยังไง เขาพูดคำเดียวเลย ขอความช่วยเหลือจากคุณ TammyDuckworth เขาเป็นสวที่มีพลังและมีอำนาจมาก แล้วเวลาไป offer เนี่ย offer สองอย่างอย่าเพิ่งไป offer ว่าเราจะ เอาฟรี แต่เราขอจ่าย นะครับกลับให้กับ คนที่เสียภาษีที่อเมริกาได้ไหม เพราะอเมริกาคงไม่เอาอะนะ แต่อย่างไรมันก็เป็น offer ที่ดีไม่ใช่ไปขอฟรีเพราะก็ถามว่าที่คุณรู้มาในภูมิภาคเนี้ย ใครน่าจะได้ยามากที่สุด ก็ประเทศที่ล็อบบี้อเมริกาดีที่สุดตอนนี้คือประเทศอะไรรู้ไหมครับ พูดแล้วผมเซ็งอ่ะ คือเวียดนาม เขาบอกเลยว่าเวียดนามเนี่ยทำงานร่วมมือกับเขาร่วมมือกับเบอร์โดนาร่วมมือกับรัฐบาลอเมริกาเนี่ยอย่างดีมาก แต่ประเทศไทยไม่เคย เอามือเข้าไปเลยอันนี้ไม่ได้ fake news นะครับนี่ผมได้ยินจากผู้ชายคนนี้จากหูผมเลย เขาอยากช่วยเรา งั้นผมแนะนำครับท่านนายกครับ ท่านเองอะยกหูโทรศัพท์ อย่าให้คุณดอนยกนะ ท่านใช้ผมไปนั่งข้างท่านก็ได้ นะครับ คุยกับคุณแทมมี่ แทมมี่ please help พูดแค่นี้ ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะครับ Senator Tammy please help as a descendant of Thailand please help ไม่ต้องกลัวเสียหน้าไม่ต้องคิดว่าไปขอทานไม่ต้องอะไรเลย เรามีสวที่มีสัญชาติไม่ใช่สัญชาติเลือดไทย นะครับ นั่งอยู่ ใกล้หูกับประธานาธิบดีไบเดนมากทำไมเราไม่ใช้เขาให้ถูกต้อง เพราะถ้ากลัวเสียหน้านะผมว่ากลัวเสียคนตายมากกว่า มันไม่ยากครับการคุยกับคนเนี่ย ผมประทับใจกับสุภาพบุรุษคนนี้เมื่อวานที่ได้ข้อมูลผมแล้วผมก็ดีใจว่าเมอร์โดนาได้ตัดสิน หายาให้ประเทศไทยได้เดือน ตุลานี้แต่เมื่อเรารู้อยู่ว่ามียาที่อเมริกากำลังจะทิ้ง แล้วเรามีเพื่อน ชื่อ TammyDuckworth มีอำนาจมากนั่งอยู่ที่วอชิงตันดีซี ท่านนายกยกหูโทรศัพท์นะครับ worst case นะคำตอบคือไม่ได้ แต่อย่างน้อยท่านก็พยายามแล้ว คนไทยไม่ขออะไรมากครับท่านตอนนี้ ขอความพยายามอ่ะ ขอความพยายาม เราอยากเห็นความพยายาม ไม่ใช่ ความเกี่ยงกันกัดกัน โทษกัน ด่ากันว่ากัน ออกกฎหมายออกมาที่พยายามปิดปากกัน รัฐบาลทำดีนะครับ ไม่มีใครเขาว่าไม่มีใครเขาด่าหรอก การที่ท่านนายกหรือดีต้องออกกฎหมายป้องกัน ว่าตัวเอง ไม่อยากโดนด่าเนี่ย มันเป็นการชัดเจนอันหนึ่ง ว่าผลงานมันห่วยซะจน คนไทยอดทนไม่ได้แล้ว ท่านเคยคิดเนี่ยยิ่งออกกฎหมายพวกนี้ยิ่งทำให้ประชาชนเขารู้สึก ว่ามันห่วยเพราะคนที่ไม่มีอะไรที่ต้องแก้ตัวนะเขาจะไม่แก้ตัว คนที่เขารู้ว่าเขาทำอะไรดีที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะทำดีที่สุดนะครับเขาจะไม่แก้ตัวนะโอเค เรื่องสุดท้าย เมื่อวานผมพูดไปแล้วนะ น้องสองคนที่ คุณแม่ นอนเสียชีวิต นะครับหลังจาก ได้ฝากฝังน้องๆไว้แล้วว่าต้องทำยังไงอะนะ หลังจากเขาออกจากโควิดแล้วเนี่ยการตรวจแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับถ้าใครติดต่อผมมานะ 0819315879 นะผมจะอุปการะใช่ไหมอุปถัมภ์ อันไหนวะฮะ ผมจะยินดีอุปถัมภ์เด็กสองคนนี้นะครับ จนกว่าเขาเรียนจบ ผมจะหาที่อยู่ให้ ผมจะ หาทุกวิถีทางที่ให้วิญญาณคุณแม่เขาที่อยู่บนสวรรค์เนี่ย ไม่กังวลแล้ว งั้นถ้าใครช่วยกรุณาติดต่อให้คนที่ดูแลเด็กสองคนนี้ มาถึงผมหน่อย ผมจะอุปการะเด็กสองคนนี้เองครับ ไม่ใช่เพื่ออะไรหรอก เพื่อให้เกียรติคนตาย เพื่อให้ความหวังของคุณแม่เขาเป็นจริง นะครับ งั้นช่วยผมหน่อยนะครับผมพูดคนเดียวผมไม่รู้ติดต่อยังไงผมไม่เก่งพอที่จะไป โทรหาคนนู้นคนนี้เรื่องพวกนี้ผมไม่ถนัดจริง งั้นถ้าใครรู้นะครับหรือ บ้านกำพร้าที่รับเด็กสองคนนี้ไปแล้วนะช่วยติดต่อมาหน่อยนะครับ ผมจะดูแลน้องเขาจนกว่าเขาเรียนจบนะ หาที่อยู่ให้เขานะครับ เด็กสองคนนี้ไม่ควรจะ ไม่มีอนาคต เพราะความผิดพลาดนะครับ ของการบริหารของ รัฐบาลนี้ แล้วก็ฝากสุดท้ายนะครับขอยืนยันและขอย้ำอีกทีแล้วนะครับหมอโอภาสต้อง ถูกเปลี่ยน ผู้ชายคนนี้ นะครับมีเลือดติดมืออยู่ ด้วยความดื้อความโง่ ไม่ขออย่าพูดคำว่าโง่เลยผมสัญญาว่าจะไม่พูดคำว่าโง่แล้วความดื้อแล้วกันขอโทษทีนะครับที่ว่าโง่นะ เขาไม่โง่หรอกเขาเป็นหมอนะ ความดื้อ ความไม่เอาไหน ความไม่รู้อีโนอีเน นะครับ คนนี้ต้องดูแลโรคระบาดให้เรานะเป็นไงล่ะ แย่มากนะครับขอบคุณมากทุกคนครับ สวัสดีครับ